รถพี่ไม่เท่าไหร่ รถพี่ไม่ได้แรง รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง รถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ ล้อพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง รถของพี่มันไม่เท่าไหร่ พี่เองก็ไม่เข้าใจ
เพิ่นก็เลยมาทำการว่าให้ไปเอาดาวน์คันนี้ เพิ่นก็ซอยเงินดาวน์ตอนนั้น ซอยเงินผ่อนเนาะ ก็เว้าตรงๆ กับพี่สาวที่ลาวเยอรมันน่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่น พี่น้องก็สิรู้ ผู้ใหญ่ใจดีก็เลยพร้อมกันให้น้องมนต์ไปดาวน์ ก็เลยไปดาวน์รถคันนี้นะ ความหมายเนาะ ถ้าแม่นว่าบ่ได้ดาวน์คันนี้ เอาคันนั้นขึ้นมาแล้วก็แล้ว แต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยากให้ดาวน์อยู่นี้ เพิ่นสิซอยค่างวดค่าหยังอะเนาะ แต่กี้เนาะ คือเฮาเว้าให้กันฟัง คันแม่นว่าเพิ่นบ่ได้มาซอยค่าดาวน์ค่าผ่อนตอนนั้นก็บ่ได้ออกดอก ก็เลยว่าได้ออก เพราะว่าก็บ่อยากลงไประยองตอนนั้น เพราะว่ามันสิใช้เงินหลายลงไปแต่ละเทื่อเนาะ
ส่วนมีรถหลายคันก็มาดามรถสี่คันว่าซั่นพี่น้อง รถสี่คันก็น้ำพักน้ำแรงจ้ะ มอเตอร์ไซค์คันแรกก็ซื้อเงินสดจ้ะ 50,000 กว่าบาทจ้ะ เดี๋ยวสิบอกประวัติเด้อ มอเตอร์ไซค์คันสองก็ไปดาวน์มาค่ะ วางเงินดาวน์ 17,000 ค่ะ แล้วก็ผ่อนเอาเองค่ะ บ่ได้ให้ไผผ่อนให้ค่ะ
เพิ่นก็ซอยเงินดาวน์ตอนนั้น ซอยเงินผ่อนเนาะ
แล้วก็ผ่อนเอาเองค่ะ บ่ได้ให้ไผผ่อนให้ค่ะ
ว้าว